นะครับ มันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ โอเค ที่แรกผมก็ซื้อกล่องอันนี้มาแหละครับ นะ ผมซื้อไอ้นี่ VGA สาย VGA นะครับ อันนี้เป็นจอคอมนะครับ จอคอมพิวเตอร์เก่านะครับ บ่ได้ใช้งาน ทีนี้ซื้อสายมา อันนี้ก็เอาสายคอมนะครับนี่ อันนี้ออกหลังจอคอมมาใส่ อันนี้เป็นลำโพงบลูทูธ นี่ เสียบ มันสิหลวมแหน่หน่อย สายนี่แหละครับนี่ แปลงเอา
ผู้หญิงหลายคนที่เข้าประกวดเท
เป็น 3 มิลนี่ เอาครับ
Bluetooth mode.
นี่ครับ เป็น 3 มิล นี่มันสิมีฮูอัก AUX นะครับ อัก เสียบเข้าไปมันสิดัง
AUX mode.
โอเค วางไว้
คุณต้องออกกลับ
อันนี้สายมันบ่แน่น
คุณก็รู้นี่ คุณผิดทั้งระเบียบ ทั้งวินัย
สายบ่แน่นนะครับเนาะ
ทั้งกฎ
เดี๋ยวนี่อยากให้เบิ่งก่อนว่านี่
ผมคงช่วยอะไรคุณไม่ได้
สาย VGA อันนี้เป็น HDMI เสียบเอานี่ครับ แล้วเสียงออดิโอ เสียงนี่ผมเอา เสียงผมเอาเข้า
คุณก็อยู่ที่ดอนหินกาบมา
ขาวกับแดงครับผม ขาวกับแดง
เอกสารต้องเคลียร์เยอะ
แยกเสียงออกลำโพงบลูทูธ ส่วนภาพ
เพราะฉะนั้น
เป็น VGA นะครับ ต้องแยกออกสองกัน อันนี้คือสายเสาอากาศครับ ระบบภาพคือหมู่นี้นะครับ
สารวัตร
แต่ก่อนใช้สาย สายวิดีโอ สายสีเหลืองครับ สายวิดีโอ สายสีขาวแดงเป็นเสียงภาพ เสียงนะครับ สีเหลืองเป็นสายภาพนะครับ ผมตัดระบบภาพออกเพราะว่าผมใช้จอคอม
ผมจะไม่ยอมให้สารวัตรต้องมา
สายมันหลวมหน่อยครับ อันนี้ เดี๋ยวนี้มันติดอยู่ครับ แต่ว่ามัน นะครับ แจมอยู่นะครับ แจม แจมครับ ระบบการแจมนะ โอเค มันหลวม เอ้า <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว อันนี้ค่อยมาแก้ไขครับ คือเฮามาเบิ่งภาพและเสียง คือเนี่ยครับ ผมเอามาใส่กล่องเนี่ย อันนี้เดี๋ยวค่อยนั่นครับ รู้แล้วล่ะว่ามันติดบ่ติดนะครับเนาะ ระบบเสียงมันนี่ผมตัด ที่แรกผมเสียบเข้านี่เนาะครับเนาะ เสียงไลน์เอานะครับ เสียบเข้านี่ครับ ใส่ลำโพงนี่ มันดังค่อยดังเบาบ่ดีครับ ผมเลยคิดค้นขึ้นมาว่า เออ เนี่ยก็เป็นออดิโอออกคือกัน ผมก็เลยสิมาเสียบเข้ากล่องดิจิตอลนี่ครับผม นะครับ เสียบได้คือกันครับ ดังอยู่ครับ โอเคเนาะ นี่ ภาพมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะเสียบเสียงเข้าไป ไปเบิด นี่ครับ แดงเข้าแดงนะครับ แดงเข้าแดง ขาวเข้าขาว เสียบค่อยๆ ภาพและเสียง เสียง มันหลวม มันหลวม มันหลวมนะครับ มันหลวมครับ ข้อต่อจะหลวม นี่ครับ อันนี้ดังแล้วครับ ทั้งภาพและเสียงมาแล้ว ที่สะดุดบ่หยังครับ เกี่ยวกับเสาหนวดกุ้งนะครับ มันขึ้นว่าบ่มีสัญญาณ เดี๋ยวเบิ่งช่องใหม่ครับ ช่องนี้บ่มีสัญญาณ เบิ่งช่องใหม่ มันต้องย้ายครับผม ต้องย้ายเสา เพราะว่าหนวดกุ้งมันบ่ค่อยดีนะครับเนาะ ช่อง เบิ่งช่องใหม่กัน 23 เป็นไงครับ เวิร์กพอยต์เป็นไง สัญญาณไม่ดี สัญญาณบ่ดีครับ อยู่ที่นั่นนะครับ ระบบได้แล้วครับ ระบบได้แล้ว 3 4 ว่างั้น อยู่ที่สัญญาณครับ ตอนนี้คืออยู่ที่สัญญาณโทรทัศน์ หนวดกุ้งมันบ่ดีครับ รีเซ็ตใหม่ครับผม นะครับ ลองเบิ่งครับ ผู้ใดอยากประหยัดนะครับ เสียบดีๆ แน่นๆ นะครับ ติดอยู่ ของผมมันสิหลวมแหน่หน่อย นะครับ ที่เป็นขึ้นมา AJ คือกล่องครับ กล่องดิจิตอล ทีวีดิจิตอล AJ อมรินทร์ ไม่มีสัญญาณ อยู่ที่หนวดกุ้ง เดี๋ยวผมต้องไปแก้หนวดกุ้งครับ ผมวางไว้ทั้งหนูแล่นกัด ช่อง 7 โอ้ย บ่มีคลื่นอีกแล้ว โอ้ เซตใหม่ครับ นะครับ การเซตนะครับ ค้นหาเลยครับ เดี๋ยว นี่คือจอคอมเก่าครับผม แล้วก็นี่คือกล่อง สายสีดำเป็น HDMI ไปต่อเข้าเนี่ย นี่กล่องครับ ฝั่งนี้เป็น VGA นี่เอา line out นี่คือเสียงลำโพง แต่มัน ที่จริงมันก็ดังอยู่ครับ แต่มันดังเบา แต่ว่าทีนี้ผมก็เลยมาคิดพ้อว่า เออ สายนี่มาต่อก็ได้คือกัน สายเครื่องเสียงนะครับเนาะ เข้าหม่องลำโพงที่มีคำว่า AUX นะครับ สัญญาณบ่ค่อยดี มันอยู่ที่นี่ครับเนี่ย มันเป็นเนี่ย มันอยู่ที่กล่องของผมเอง ซื้อมาหลายปีแล้วครับ น่าสิเสื่อม <laughs> สำหรับเนี่ย ของมันหลายปีแล้วครับ น่าสิเสื่อมแล้วนะครับ ตั้งแต่ พ.ศ. ใดวะเนี่ย 57 มีแต่โดนแล้วครับ ตั้งแต่ทีวีดิจิตอลออกมาใหม่ๆ นะครับ ผมซื้อมา ครับ ความสัญญาณบ่มี เห็นบ่ เห็นบ่ เสียงดังมาอยู่ครับ มันอยู่ที่สัญญาณ ผมต้องขยับเสาครับพี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวผมพยายามสิหาช่องที่มันชัดปกตินะครับเนาะ ละครเสน่หา โอ้ บ่ได้ดอก <laughs> เป็นแนวนี้ สัญญาณบ่ดีครับผม
เชิญตรงนี้ครับ
นี่ครับ การเพิ่มเสียงกับปกติครับ
พนักงานที่เนี่ยมือไม้แข็ง
โอเคครับผม
ไม่ทันถือว่าเป็นคนเดินหยาบนะคะ
ฝากไว้สิ เออ เนี่ย การเรียนดีกว่าครับ การเรียนนี่ชัดเจนแล้ว
อันนี้หล่นลงตรงพื้นข้างล่างเลย เดี๋ยวขยับไปอีก
อันนี้
แล้ว
ลำโพงตัวบนครับ ผมเสียบ ซื้อมา 100 กว่าบาท
อีกชิ้นละ
เอาไอ้นี่นะครับ
อยากจะรู้จักว่าเป็นยังไง
อันนี้ดังดีครับ สีแดง
ยางลบ
ใช่ไหมคะ อาซากิ อาซากินะ
ไปค่ะ ยื่นมือมาข้างหน้าเลยค่ะ
ครับผม
ปล่อยเลยค่ะ เอาใหม่ ไม่พร้อมกันใช่ไหม
ก็คือกล่องดิจิตอลนะครับ อันนี้คือจอคอมเก่านะครับผม ต่อสายเพื่อที่จะนำเสนอภาพ
อันนี้ตกก่อนใช่ไหมคะฟองน้ำตกก่อนแล้วก็ขนนก
เอา
ตามทีหลังคนอื่นบ้างค่ะถุงทราย
อันนี้สายนี้มาใส่นี่ก็ได้ครับผม
กลุ่มที่หนึ่ง
เพื่อนำออกเสียงนะครับผม โอเคครับคลิปง่ายๆครับผมฝาก
ด้านหน้าเลยลูก
กดไลค์กดแชร์นำเลยครับเด้อไปนำไปนะครับประหยัดนะครับในสิ่งที่เฮาบ่จำเป็นต้องซื้อนะครับ
ลุกมาเลยลองเลยค่ะ
ในโลก ปัจจุบันนี่ครับบ่จำเป็นอย่าซื้อครับ ของเก่านำมา
ด้านหน้าเลยลูก
modify หรือ
มาลุกเลยลุกเลยมา
adapt มาใช้งานกันนะครับ อย่าไปซื้อให้เสียเวลาเสียเงินนะครับเด้อ
ลองเลยนะคะ ขนนกมา
คอยเรียนรู้ครับ
มียางลบไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างประหยัดได้ครับประหยัดเด้อครับเด้อ
มี ยางลบมาลองยางลบกับถุงทราย
เป็นห่วงนะครับจากเสนันเสนะเสนันสีจันทร์ครับหนูนาฟาร์มนะครับผม
ยางลบ
นะครับกะ จอคอมเก่านะครับ100 400-500ครับจอใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับผมซื้อมาเลยครับ จอแบนๆนี่ ครับนี่ของผม ผมก็มาต่อครับผมใช้งานได้คือกัน
น้ำถุงทรายกับฟอง
ไอ้ที่สะดุดนี่คือเกี่ยวกับเสาอากาศนะครับ นี่ครับเอามาต่อครับ สายนี่ก็ประมาณ100นี่แหละครับ100กว่าบาท นี่ครับมันขึ้นเข้ามาไม่มีสัญญาณ ที่เสาครับมันอยู่ที่สายเสาอากาศเป็นหนวดกุ้งผมวางไว้ข้างนอก
ไหม ถามก็คือตกลงไหมตกนะ
ครับ
ไปมา
อันนี้ก็ เสียง ที่ละเข้านี่ก็ได้ ออกนี่ก็ได้ครับ เอาลำโพงแบบนี้ก็ได้99 บาท เสียบเข้าคอม เสียบเข้านี่ก็ได้ครับแจมคือกันครับ โอเคครับแค่นี้แหละครับเดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ครับผม
เป็นยัง ไง ตรงนี้คะเป็นยังไงบ้าง
ครับลองไปทำเบิ่งนะครับเด้อ
ยืนขึ้นเลย ยืนขึ้นเลยลองเลยค่ะ
จอคอมเก่าอย่าถิ่มครับใช้ได้ครับบ่มีจอภาพบ่เสียครับคอมพิวเตอร์นี่สุดยอดที่สุดในโลกเลย
ดูซิว่าวัตถุไหนมีวัตถุไหน
ใช้งานได้เบิดมื้อเบิดเว็นครับผม ทั้งวันครับไม่มีว่าจอคอมเสียผมไม่ค่อยเจอ
ไปใน
ถ้าจอทีวีนะครับ มีโอกาส เสีย มากกว่านะครับจอหลอดภาพเสียอย่างนั้นอย่างนี้แต่คอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าไม่หล่นไม่นั่นจริงๆบ่เสียครับโอเคนะครับเนาะเดี๋ยวฝาก
นักเรียนต้องเลือกของที่ ไม่เป็นอันตรายนะคะ
คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม
ได้แล้ว
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ